สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้ยขุดขุม เห็ด แท่งน้ำพี่น้องเอ้ยขุดเองบ่มีเงินจ้างพี่น้องเอ้ย ขุดเองขุดเองพ่อใหญ่จอยขุดเอง
แนมเห็นพญาจอยขมุมขมุมพี่น้องเอ้ยสบายดีได้อพี่น้องสุขสุขคนเนาะบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวพี่น้อง ต่างประเทศพี่น้องพ่อๆกับซองน้องอาเนยเนาะ แนมเห็นเพิ่นงงงงยเพิ่นเฮ็ดหยังมาเบิ่งดูนี่ ป้าโธ่เจ้าคือสิขุดเลิกปานนั้นแต่พอลักหยังสมากระดอแท้พอ
เอา
อื
เจ็ดสิบเซน
ม โอ้เพิ่นแทกให้มันรูปปลายอันนี้ว่าซั่นติ
ยังบ่ได้น้อย
อืม
รถเหาะถึงนี้เด้เหาะถึงมันก็
โอ้เก่งเด้อพญาจอย
เอาไปปล่อยหน้า
ได้บ่สี่ลักแล้วบ่นี่ อืม มีแต่คุ้มเลิกๆบ่ลุงเอ้ย อืมพญาจอยเราเก่งเลยคุ้มนี่มีน้ำ คุ้มนี่ก็มีน้ำออกบ่อย อืม โอ้ แล้วกบมันจกเอาขี้ดินบ่ อ่าตะ ขุดคุม แต่คุมใหญ่ๆ พอกินข้าวเช้าแล้วบ่นี่ ยังบ่ได้กินข้าวเช้า มาเบิ่งนั่นพี่น้องดินเจือนลงเบิดเลยเนาะ ห้องน้ำเพิ่นนี่ป้าโตสมบัติเจือนแล้วแบบนี้ป่ะ พี่น้องมาเบิ่ง บ่ธรรมดาหาเวียกให้มันใหญ่จ่อยอีหลีเนาะ ฝนตกลงมาแห้งๆหั่นเด้แล้วแบบแบบ น้ำมันไหลเข้ามาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ลองดูดินนะป้าเจือนลงหาเวียกให้พ่อใหญ่จ่อยละบัดนี้ เลิกก็เลิกพี่น้องเอ้ยดินก็ลายแบบมันเจือนลงเนาะ อากาศก็สิลมๆพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นะแต่เราเห็นน่ะสีทางลางอยู่พี่น้อง หน่อไม้ยามแล้งเนาะหน่อไม้ไผ่บ้าน
แม่มันถูกอันอันนั้นไป ถึงหมูไปใส่อันนั้น
เออขี้โม้บ่ละสุกไปน่ะ เออใส่ผักบัวบ่
อืม
ทำใส่งามเนาะ
แล้วมันเลย มันไปที่นี่
เออคอนเขาเขาหายอยู่เนาะ
โอ้ยเขาสิห่วงไว้หยัง
บ่เลยอัน ยันว่าเขาห่วงไว้ขาย
เฮ้ยเขาสิมา
อืม
นี่เขาห่วงสิ
เพิ่นเอามือหยิบขึ้นมาพี่น้อง โอ้ รถบักหินบักทรายมาส่งแล้ว มาบ่ถึงสายไฟบ่เอ้ยเทิง อุ้ยรถใหญ่ลูกรถใหญ่บังดูแคมแคมรถใหญ่ อืม รถ ส่งทรายกับหินปะลุง เออเยี่ยม ยังบ่ทันเบิดซ้ำพูนเทิงพูน น้อยเมื่อคืนนี่พี่น้องมันน้องเนยสิบอกเนาะเมื่อคืนนี่ พาเสือน้อยไปหาหมอตั้งแต่กลางคืนเลยบ่ลูก คิงฮ้อนบ่โลดบ่ลุงเอ้ยไข้อยู่สองมื้อเนาะให้กินยา กินยาก็บ่โลดคิงยังฮ้อนคือเก่าแบบ เมื่อคืนนี่ตอนแลงน่ะเด้มาบ่ายบางคิงแบบฮ้อนวืนๆโอ้บ่ได้แล้วว่ามื้อแลงสิบ่ได้นอนอีกแล้วว่ะ พาเพิ่นไปหาหมอพี่น้อง ฉีดยาเข็มหนึ่ง ว่าท้องก็ยืงว่าซั่นท้องยืงแล้วก็ไข้พร้อมคอพร้อมพี่น้องเอ้ย เพิ่นจังแบบว่าแต่ว่าเพิ่นเป็นคนอดทนเด้อพี่น้อง ท้าวเสือน้อยเป็นคนอดทนไข้แห้งส่ำใดก็แบบบ่ไห้พี่น้องเอ้ย แบบว่าอดแบบเล่นได้อิหยังได้แบบสู้ๆว่าซั่นซะเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นคนสู้ได้นี่น่ะ พาไปหาหมอถ้าบ่เสียเงินก็บ่เซาบ่ลูก ส่วงให้เซาไวๆเด้อลูกเด้อ พ่อไปขายมันก็ได้เงินนั่น เท่าใดเมื่อวานหั่นน่ะ ได้เงินนั่นห้าร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ย เอาลูกไปหาหมอก็ยังบ่พอ โพด กวนมันผู้เดียวพี่น้อง กวนมันผู้เดียวก็จุกกระจุยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เมื่อกวนมันน้องอาเนยก็เมื่อนำพ่อมื้อนี้ก็ได้ เมื่อนำพ่อก็สิอยู่นำย่าบ่รู้ได้แหละอาเนยก็อยากเมื่อเนาะพ่อก็ไปกวนมันอยู่ดงพุ่นพี่น้องเอ้ย ที่ว่าได้เงินห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยกวนมันนั่นจักมื้อเนาะ ห้ามื้อพี่น้องเอ้ยห้ามื้อหกมื้อเพราะว่ามันพังเจ็บพี่น้องดินเพียงมันสิกลยากแน่เนาะใครแน่แต่ฝนตกมามาใส่พี่น้องดินก็สิอ่อนแหน่จักหน่อยเนาะ เพิ่นก็กลมาแล้วก็ไปขายไปขายมาก็พาบักอันเสื้อหน่อยไปหาหมอแล้วเจ้าเอ้ย ลูก คนหูอีแม่ จังว่าได้เล่นแหน่จังไข้แหน่คิงปะกัน แบบมันน่ะแหน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็สิให้กินยานำเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิกินข้าวแล้วกินยา เสือน้อยเสือน้อยลูก เสือน้อย เสือน้อยของป้าลุงเสือน้อยปิ่นมาดูหันหน้านะ เล่นยางมัดผมเอื้อย เสือน้อยเอ้ย เสือน้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กเป็นไงลูกเออ เอ้ยเหมือนใครแน่ได้ปะลุงหน้าปกติซื่นๆแน่มื้อนี้ เมื่อวานนี่ติ มันทึมมันทึมน้ำลายก็เฮือเยอะๆ หากับเพิ่นหากับตื่นพี่น้องเอ้ยแบบซักยาลายแล้วเพิ่นก็สิ เมายาบ่หรือจั่งใดเนาะ หากับตื่น เอ้ย เสือน้อยเอ้ยตายังตูบอยู่บ่ลูกบ่ได้นอนสองมื้อเนาะนอนตื่นสวยมื้อนี้ แม่น้องอันนี้ก็ต้มข้าวสวยใส่ผักตำลึงพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นกินเนาะใส่แต่ผักตำลึงเราบ่ได้ใส่อย่างอื่นนะพี่น้อง วิตามินในอาหารนี่แหละ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โพดโพว่าลมอีหลีปะลุง อืมลูก ปาดโต ปาดโต งานเข้าอีกแล้วบัด <laughs> โอ้ยเมื่อยเด้ ขุดแล้วก็บ่แล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ขุดแล้วพอเจือนลงคักแต่ตอนขุดบ่เห็นเจือนเนาะพ่อ ตอนขุดคือบ่เจือนลงเจือนลงแบบนี้เนี่ยยังว่าโอ้ย
เพื่อจะได้เป็นของของนี่นะยากมาก
โอ้
สบายดีพี่น้องโอ้ย ลำบากหลาย
ก็เสร็จแล้วเนาะพ่อ
เห็นแล้วเนี่ยพูดแล้วมันฝนตกมามันดินเจือนนี่ เอาดินขึ้นนี้
อืม ตะลุงก็นั่งอยู่เทิงบ่ อ่าป่ะ
อยู่ต้องก้นมันพอ
น้องเนยก็สิลุยซอยเพิ่นกับพี่น้อง
แล้วดิแกออกได้กลัว
แก้วบอก
ยกปุ๊บปับปุ๊บปับขึ้นเนาะ
เอามาแกะ
ยกยกหัวหางนั่นก็หับไปถอกโลกง่าย
อืมนะ
อืม
นะ
ยกสกุปูน
อะไร
ขี้ดินมันนี่ปั้นเต้าได้ติพอจะว่า
ได้ ปั้นโต๊ะ
ปั้นก็เลย
ไม่ปั้นค่ะด้วยก็ได้
อืมเต้าน้อยเนาะ น่ะบ่มีฟืน
ว่าคนหูมันหลงลูก รู้สึก
ลมกับพอลมมันนี่ โอ้หน่อไม้ก็มีบ่ได้ตัดหน่อไม้ไปแกงเนาะ นี่ เบิ่งแกใส่ขะยาวก่อนคะแนนเนี่ยบ่ได้
เพื่อจะได้มาเห็ด นี่ลาด
อุ้ยลมกับพอลมเลยเนาะโอ้ยอย่าผ่านไปข้างกล้องผ่านตกเด้อ
เดี๋ยวก่อนเสียจะถอดอันนี้ออกให้เลย
โอ้ลีลาบ่ได้บ่ได้ ลีลามันก็ใจก็มันจะตรงเนาะ อย่างลีลาเนี่ย
เอาน้ำมาให้กินหน่อยก็
อ้าวน้ำกินอีกเลย
เอามาให้อีพอกินหน่อย
โอ้น้ำกินก่อนก็ได้
อู้มันไม่เห็นจะเกลือหรอก ลมแห้งแห้งค่ะสุก ต้องมีต้องเห็ดสั้นอีกอันหนึ่งแล้วพอเนาะ คนยืนอยู่สั้นอยู่ที่เจ้านี่ หยกขึ้นมา
ว่าเป็นยังไง
เอาใหม่ไปตั้ง
เฮ็ดว่าไปนั่นเลย
เอาละ มัดผมให้ใหม่นี่
อ้าว
มันปกตาน่ะเกียว
ว่า
มัดขึ้นสูงๆหน่อย
เอิ้นแล้ว
ไอ้
อีแม่
เออตื่นอีกแล้ว
โอ้
พ่อจะได้เห็นเฮ้ยลูกเขาตื่นอีกแล้ว
บานก็ไม่เสื่องนะ
เหลือไปยังบ่ได้ป่า
บานทั้งเนี่ย
เอาบอหน้าจะจับที่รถอ่ะ ตุ๊กตัวนี้
เอาละแล้วยังไม่ได้ยาเนาะ
โต๊ะถิ่มนะตุ๊กตัวนี้นะ รับแล้วก็ตั้งที่ว่าไปอย่าง
ปาเชือกก่อน เอานะ
เฮ็ดแขวอ่ะเย็นโพด <laughs> จะคือมือลิงไงมือหมอ
บ่แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นข่อยอยากขุดมะอยากให้ไปขุดมันข่อยอยากฝากขาอยู่เฮือน
โอ้ย ชอบกลัว
ไปฝากแม่
ปวดจากผักมันลำไยกันนะ
บ่ได้พาวปวดแล
ไป้หน้าเนื้อผู้ใด
วบ้านเมือง อือ
เพราะว่าป้าแหล่ว่าหน้าเนื้ออย่ามันแข็งแห้ง
บ้านเมืองบ่ขุด แข็งหั้นแหล้ว
บ่แม่นเขาเปิดแต่บ้านอาการนะบ่ขุด
โอ้ยครับวัดที่ เจ้าลองไปบ้านอื่น
พอแล้วพอแล้ว
เขาบอกนวลผมมันปลูกน้ำร้านเขา
เสียนายเสียนายก็มาเบิ่งพ่อใหญ่เอ้ย เสีย
เพิ่นว่ามันผู้ใดอัน
เสียนาย
บ่าเอ้ยคือเห็นหน้าไข่เห็ดจะรู้เบิ่งแท้ <laughs> อืม
อ่ะโอ้ <laughs> นอนเห็นหน้าไข่เบิ่งว่าหาย ปวด <laughs> ย่านหมอเมื่อคืนให้กะกากหมอสิตรวจกันนะ บ่แต่เห็นละย่างผ่านกะกากะกะเขาจะได้ซะนะ
มันคือเจ้าว่าหมอ
จักฮู้จักฮอดย่านนะว่ะ เออว่าซั่นเราเออเพิ่นฮู้จักย่านเนาะเราว่ะ
เจ้าผันหมอ
เออฮู้จักฮอดหมอ บ่แต่เราซบอันแนวน่ะใส่หูสิมาตรวจเพราะว่าหายแล้ว พระเจ้าเขาสิมาตรวจเพิ่น อ้าลมแฮงพี่น้องเอาเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องฝากเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง ลงคลิปสาก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องป้าแต่ลมแห้งขนาด เมื่อนี้ลมแห้งกว่าหลายๆมื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยทำไมเนี่ย โคตรลี อืม